จับโป๊ะโรงพยาบาลตำรวจมีกล้องวงจรปิด 300 ตัว ปปช.งัดกฎหมายอำนาจขอดูเวชระเบียน ทักษิณแค่อ้างฟังไม่ขึ้น เจอลั่นคดีอาญากล่าวรูดจากที่หลายองค์กรค่ะมีการเรียกร้องให้ทำการตรวจสอบข้าราชการเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลตำรวจและก็โรงพยาบาลราชทัณฑ์ในการรักษานักโทษชายทักษิณโดยเฉพาะอย่างยิ่งกรณีกล้องวงจรปิดเสียที่สร้างความสงสัยให้กับสังคมว่ามีความจริงมากน้อยแค่ไหนก่อนที่จะไปติดตามความคืบหน้าล่าสุดค่ะทีมข่าว The Truth ขอนำไปแกะรอยเรื่องนี้กันโดยพบว่าเมื่อต้นปีคือวันที่ 12 มกราคม 2567 นายชัยชนะเดชเดโชประธานกรรมาธิการการตำรวจสภาผู้แทนราษฎรเข้าศึกษาดูงานที่โรงพยาบาลตำรวจโดยมีพลตำรวจตรีสามารถม่วงสิรินายแพทย์สบ7โรงพยาบาลตำรวจให้ข้อมูลและก็ตอบคำถามกับคณะกรรมาธิการที่ได้พาขึ้นไปตรวจดูบริเวณชั้น 14 ที่นายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีพักรักษาตัวอยู่โดยได้รับอนุญาตให้ขึ้นไปที่ชั้น 14 เพื่อที่จะดูวิธีการคุมขังผู้ต้องขังเบื้องต้นพบว่ามีเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ปฏิบัติหน้าที่ร่วมกันกับตำรวจท้องที่คือสน.ปทุมวันและตำรวจสันติบาลมีเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์2นายตำรวจสน.ปทุมวัน3นายและตำรวจสันติบาล3นายยืนประจำการอยู่แต่อยู่จุดใดบ้างไม่สามารถบอกได้เป็นความลับด้านความมั่นคงทางนี้นายชัยชนะค่ะยังกล่าวถึงประเด็นของกล้องวงจรปิดของอาคารรักษาตัวของนายทักษิณที่เสียทั้งอาคารนั้นฝากข้อความไปถึงนายกรัฐมนตรีว่าขอให้ใช้งบประมาณจำนวน 2 ล้านบาทมาซ่อมแซมกล้องวงจรปิดให้ใช้งานได้นอกจากภายในอาคารแล้วบริเวณรอบอาคารก็พบว่ากล้องวงจรปิดเสียด้วยเช่นกันและก็เสียมาหลายปีแล้วโดยกรณีดังกล่าวก็มีความคืบหน้าค่ะซึ่งวันที่ 15 สิงหาคม 2567 นายนิวัฒชัยเกษมมงคลเลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.กล่าวว่าขณะนี้กำลังตรวจสอบคำวินิจฉัยของกสม.ที่มีรายละเอียดและก็ข้อเท็จจริงทางพยานหลักฐานว่าอย่างไรในระหว่างการตรวจสอบจะฟังข้อเท็จจริงตามพยานหลักฐานแล้วนำเข้ามาประกอบสำนวนต้องไปดูเจตนาทางคดีอาญาและเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ปปช.ได้รับเรื่องไว้ตรวจสอบอยู่แล้วเราเพียงแค่นำความเห็นของกสม.มาประกอบการพิจารณาส่วนเรื่องของการพิสูจน์ข้อเท็จจริงว่าเจ้าหน้าที่มีการเอื้อให้นายทักษิณนั้นจะต้องไปดูหลักฐานซึ่งยืนยันว่าเรื่องนี้สามารถวินิจฉัยได้เมื่อถามเลขาปปช.ว่าการพิสูจน์ข้อเท็จจริงจะต้องมีการไปขอกล้องวงจรปิดจากโรงพยาบาลตำรวจหรือไม่นายนิวัฒชัยกล่าวว่าจำเป็นต้องขอเมื่อถามว่าช่วงที่ผ่านมาที่ทางโรงพยาบาลตำรวจอ้างเรื่องของสิทธิผู้ป่วยในการไม่เปิดเผยรายละเอียดนั้นนายนิวัฒน์กล่าวว่าก็จะต้องไปดูระเบียบวิธีปฏิบัติของโรงพยาบาลว่าข้อกล่าวอ้างมีเหตุผลและฟังได้หรือไม่ ยังไม่อยากไปบอกว่าโรงพยาบาลปฏิเสธให้ความร่วมมือแต่จะต้องดูข้อปฏิบัติของโรงพยาบาลและการรักษาพยาบาลของทักษิณที่ต้องดูว่าได้รับการคุ้มครองหรือไม่และปปช.สามารถที่จะเรียกข้อมูลดังกล่าวมาได้หรือไม่ให้เป็นไปตามข้อกฎหมายนั่นคือความคืบหน้าล่าสุดในฝั่งของผู้ตรวจสอบก็คือปปช.ต่อมาค่ะทีมข่าว The Truth ก็อยากที่จะนำเสนอข้อเท็จจริงเรื่องของกล้องวงจรปิดซึ่งก็มีข้อมูลที่น่าสนใจในการช่วยพิจารณาความเคลือบแคลงของโรงพยาบาลตำรวจโดยวันที่ 21 ธันวาคม ปีพ.ศ. 2566 ที่รัฐสภานายวัชระเพชรทองอดีตสสพรรคประชาธิปัตย์ได้มีการเปิดเผยภายหลังการประชุมคณะกรรมาธิการการตำรวจสภาผู้แทนราษฎรเรื่องของกล้องวงจรปิดในโรงพยาบาลตำรวจเสียทุกตัวได้รับการยืนยันจากพลตำรวจตรีสามารถม่วงสิรินายแพทย์สบ7โรงพยาบาลตำรวจว่าเป็นเรื่องจริงและกล้องเสียมานานหลายปีแล้วซึ่งสสที่เป็นคณะกรรมาธิการรับปากจะช่วยแปรยติของงบประมาณในส่วนนี้ให้กับโรงพยาบาลตำรวจด้วยต่อมาวันที่ 26 ธันวาคม ปี 2566 ที่วุฒิสภา นายสมชายแสวงการสมาชิกวุฒิสภาหรือว่าสวในขณะนั้นก็มีการหารือค่ะต่อที่ประชุมวุฒิสภาว่าเมื่อวันที่ 25 ธันวาคมได้เชิญตัวแทนของกรมราชทัณฑ์กรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติเข้าชี้แจงกรณีการพักโทษให้กับนักโทษเด็ดขาดนอกเรือนจำที่เกินเวลา 120 วันเป็นครั้งที่ 3 อย่างไรก็ตามค่ะนายสมชายกล่าวว่าที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์ระบุกล้องวงจรปิดภายในเสียนั้นตนมองว่าไม่น่าเชื่อถือเพราะสำนักงานตำรวจแห่งชาติคือผู้พิทักษ์ความสงบเรียบร้อยดังนั้นการกระทำใดๆขอให้คำนึงถึงประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนบุคคลหากสตช.ไม่มีงบประมาณเพื่อเปลี่ยนตนก็จะเป็นผู้ออกค่าใช้จ่ายให้และขอให้แพร่ภาพมายังที่วุฒิสภาตลอด 24 ชั่วโมงด้วยแต่หากยังไม่ดำเนินการใดตนจะเสนอให้พรรคฝ่ายค้านในสภาตัดงบประมาณกรมราชทัณฑ์ทั้งหมดเพราะหน่วยงานดังกล่าวถือว่าหมดความจำเป็นต่อมาค่ะทีมข่าว The Truth ก็มีการตรวจสอบย้อนไปถึงกล้องวงจรปิดโรงพยาบาลตำรวจก่อนหน้านี้ก็พบว่าเมื่อวันที่ 23 พฤษภาคม ปีพ.ศ. 2560 ที่โรงพยาบาลตำรวจพลตำรวจโทนายแพทย์วิทูลนิติวรางกูลแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจในขณะนั้นได้มีการนำสื่อมวลชนค่ะตรวจดูมาตรการรักษาความปลอดภัยหลังจากที่เกิดเหตุค่ะคนร้ายมีการลอบวางระเบิดห้องวงสุวรรณโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าทางด้านพลตำรวจโทนายแพทย์วิทูลกล่าวว่าตนได้มีการกำชับให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องสอดส่องดูแลแล้วก็ตรวจสอบกล้องวงจรปิดทั้งโรงพยาบาลรวมทั้งหมด 300 ตัวโดยเป็นการติดตั้งในจุดสำคัญ 190 จุดและจุดอื่นๆอีกทั่วบริเวณกระจายอยู่ตามอาคารต่างๆ เปลวสีเงินเปิดจุดตายอุ๊งอิ๊งยิ่งกว่ายกเลิกดิจิตอลวอลเล็ตแย้มไม่ติดคุกก็ต้องหนีให้จับตาเพื่อไทยถูกยุบพรรคซ้ำจากที่วันนี้ค่ะ 16 สิงหาคม 2567 สภาผู้แทนราษฎรมีการพิจารณาให้ความเห็นนายกรัฐมนตรีตามมาตรา 159 ของรัฐธรรมนูญ ซึ่งนางสาวแพทองธารชินวัตรหัวหน้าพรรคเพื่อไทยได้รับคะแนนโหวต 319 เสียงให้เป็นนายกรัฐมนตรีคนใหม่คนที่ 31 ทั้งนี้มีการรายงานค่ะผลการลงคะแนนปรากฏว่าคะแนนเสียงเห็นชอบ 319 เสียงมาจากสสฝ่ายรัฐบาลที่มีการลงมติไปในทิศทางเดียวกันทุกพรรคแต่เมื่อมีการตัดเสียงค่ะของนายวันมูฮัมหมัดนอมทาประธานสภาผู้แทนราษฎรกับนายพิชิตเชื้อเมืองพานรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่2รวมถึงพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณสสบัญชีรายชื่อหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐและร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยที่ลาประชุมทำให้เสียงสสฝ่ายรัฐบาลเหลือ 310 เสียงจากเดิมมี 314 เสียงส่วนเสียงของฝ่ายค้านสสพรรคไทยสร้างไทย 6 คนที่ก็มีการเทเสียงเห็นชอบให้กับนางสาวแพทองธารทั้งหมดประกอบด้วยนางสุภาพรสลับศรีสสยโสธรนายรังธุระพลสสอุดรธานีนายอดิศักดิ์แก้วมุ้งคุณทรัพย์สสอุดรธานีนายชัชวาลแพทยาไทยสส101นางรำพูนตันติวณิชชานนท์สสอุบลราชธานีนายถากรตันทสิทธิ์สสบัญชีรายชื่อรวมถึงพรรคเล็กค่ะ1เสียงจำนวน3พรรคที่ก็อยู่ในซีกของฝ่ายค้านได้แก่พรรคประชาธิปไตยใหม่พรรคครูไทยเพื่อประชาชนพรรคใหม่อีก3เสียงก็เทเสียงให้กับนางสาวแพทองธารให้เป็นนายกรัฐมนตรีด้วยจึงทำให้มีเสียงเห็นชอบนางสาวแพทองธารเป็นนายกรวม319เสียงสำหรับเสียงที่ไม่เห็นด้วยค่ะ145เสียงนั้นก็เป็นเสียงจากพรรคก้าวไกล143เสียงและพรรคเป็นธรรม1เสียงและพรรคไทยก้าวหน้าของนายชัยยามพวานมั่นเพียรจิตสสบัญชีรายชื่อ1เสียงขณะที่คะแนนงดออกเสียงค่ะมีจำนวนด้วยกันทั้งหมด27เสียงมาจากพรรคประชาธิปัตย์25เสียงและอีก2เสียงค่ะมาจากนายวันมูฮัมหมัดนอมัทาประธานสภาผู้แทนราษฎรกับนายพิเชษฐ์เชื้อเมืองผ่านรองประธานสภาผู้แทนราษฎรนั่นเองด้านคอลัมนิสต์ชื่อดังค่ะแห่งไทยโพสต์เปลวสีเงินก็ได้มีการออกมาเขียนบทความถึงกรณีการโหวตนายกวันนี้ซึ่งเขียนระบุเฉพาะถึงแพทองธารที่จะต้องเจอกับอะไรบ้างในอนาคตซึ่งเนื้อหาบางช่วงค่ะระบุว่าหัวหน้าพรรคตัวจริงเรียกกรรมการบริหารพรรคประชุมชัยเกษมของเก่าทอดทิ้งเอาอุ๊งอิ๊งของใหม่ขึ้นเป็นนายกหญิงแห่งตระกูลชินวัตรคนที่2แทนแต่อีกแวบใจหายแทนอุ๊งอิ๊งคือเร็วเกินไปในตำแหน่งผู้นำบริหารประเทศสำหรับอุ๊งอิ๊งพูดกันตรงๆมันอันตรายทั้งประเทศและอันตรายทั้งตัวเธอเอง ถ้าจะบอกว่าได้อุ๊งอิ๊งเป็นนายกเหมือนซื้อสินค้าได้1แถม1คือได้อุ๊งอิ๊งลูกแถมพ่อทักษิณนี่ยิ่งอันตรายเป็น2เท่าเพราะในทางเป็นจริงที่ต้องเป็นแน่นายกอุ๊งอิ๊งจะไม่ต่างตุ๊กตาหมีเนยห้างแอมสเฟียร์ที่เต้นดุกดิกตามคำสั่งคุณพ่อก็รู้ไม่ใช่หรืออะไรที่ถูกตามช่องตามตรอกพ่อไม่ชอบพ่อชอบวิธีพิเศษตลอดไม่เชื่อถามสุริยะดูก็ได้สักวันพ่ออาจจะพาลูกไปตุยหรือไม่ก็ต้องติดคุกถ้าไม่ติดก็ต้องไปเข้าช่องหมาลอดหรือไม่อย่างนั้นก็จะถูกข้อหาเป็นหัวหน้าพรรคยอมให้คนนอกพรรคควบคุมครอบงำชี้นำพรรคเป็นเหตุให้ถูกยุบพรรคอีกจนได้เมื่ออุ๊งอิ๊งเป็นนายกพันธะทางใจอย่างหนึ่งคือสงสารอาปูอยากช่วยอาปูให้พ้นโทษก็จะทำทุกทางให้อาปูได้เดินทางกลับมาอยู่เมืองไทยเท่ๆเหมือนพ่อนี่แหละจุดตายยิ่งกว่ายกเลิกดิจิตอลวอลเล็ตคนละ 10,000 ที่ชาวบ้านรอคอยกันทั้งเมืองซะอีกถ้าเกิดเป็นเรื่องเป็นราวจะอ้างเหมือนใครก็ไม่รู้ที่เขียนข้ออ้างให้เศรษฐาไปอ้างกับศาลรัฐธรรมนูญว่ามีภูมิหลังจากการประกอบธุรกิจมีประสบการณ์ทางการเมืองที่จำกัดไม่มีความรู้ด้านนิติศาสตร์หรือรัฐศาสตร์อย่างนั้นไม่ได้เชียวนะบอกซะก่อน